พี่เหนือพี่เหนือ อืมชีวิตแบบ
มาเร็ว มา นี่ทำยังไงอย่างค่อยถ่ายได้ละบัดนี้
ร้อนมากค่ะ บุญหอยเนาะ ขี้พันได้รอบแรก
<laughs> เนาะ
ที่มาส่งเปไว้นั่นไหมถ้าไม่ค่ำก็จะได้นี่
เอาแม่ถ่าย แม่ถ่ายวิดีโอใช่ไหมตอนนี้นะ
อืม ถ่าย
<laughs> ถ่ายอยู่
เห็นไหม
แต่มันกลับหน้ากล้องไม่ได้เด้โบ
กินน้ำไหมลูก อันนี้อันนี้ถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโออยู่
ไม่อันนี้
นี่ยายก็จะออกจากอุโบสถแล้วนะคะทีนี้ยายจะพารอบๆอุโบสถแล้วก็จะออกไปหารถเลยนะคะ
เหงื่อออก
เหนือ
บอกไม่ไหวแล้วเหนือร้อน
อ่ะไป แม่ไปละแม่ไปเดินก่อน นี่ลูกนิมิต สาธุ นี่หน้าพระอุโบสถ นี่ยายออกมาจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพารอบๆพระอุโบสถเลย ไปค่ะ ความสวยงามของวัด ที่กาฬสินธุ์นะคะ อุ้ยร้อนเท้าร้อนมากๆบ่ายสองบ่ายสามโมงนะคะ ไม่มานะลูกร้อนมากเลย นี่หอพระทอง เอา วิ่งตามย่ามาทำไมมันร้อน นู่นไปหาแม่ไป แย่ไม่ไม่สำเร็จโบไม่สำเร็จ เอาไปออกกันเลยออกไปทางนู้นเลยไม่รอบแล้ว เหนือมันตามไง ไปหาอาไปไปขึ้นรถไป ไปขึ้นรถไปหาอานะ ไปหาอาไปไปขึ้นรถนะ หลอกเนี่ยวิ่งออกหน้าไปแล้ว
ถ่ายแล้วลูก มาแล้ว
พระทองนะคะ
มาแล้วมา
ยายก็มารอบๆพระอุโบสถนี่ค่ะ จะพาออกไปเลยนี่ด้านหลัง โอ้ย สวยมาก นี่ด้านหลังนะคะ นี่ มาเข้าร่มมาเข้าร่ม
เร็ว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  มา
อันนี้หอพระแก้ว หอพระแก้วนะคะโอ้แต่ตรงนี้ลมเย็นมากสาธุ สาธุ มาถึงที่แล้ว สาธุ
กลับดิกลับดิ
อ่ะ อ่ะ
กลับมาเถอะนะปูมันหอน
ก็ไปทั่วถึงเรามาบ่ายไง
สวยจัง
สวยมาก โอ้ยแล้วไม่ได้รูปเลย
เดี๋ยวถ่ายไว้ให้
อืม คุณนะ สวยมากๆกับท้องฟ้าโปร่งๆเนาะ นี่ยายมารอบพระอุโบสถนะคะสวยมาก คลิปต่อจากคลิปเมื่อกี้นี้นะคะ
สวยจัง
เอ้ยสวยมากไปน้องเหนืออยู่กับแม่นะไม่ต้องตามย่า เนี่ยเดินมาดูน้ำตกเนี่ย สวยมาก อยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ เอาเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม มันแดดร้อนเปรี้ยงๆเนี่ยเดี๋ยวไม่สบายคนน่ะ อู้เสียงน้ำตกฮอดแล้วหัวนาคำนะคะ นี่ ยายก็จะรัดเราเลยนะคะฮอดแล้วหัวนาคำนะคะ
มาไปเลย
<laughs>
เห็นไหมเนี่ย
ไหนมามา คุณนะ โอ้ยสวยมากๆสมกับที่มาไกลนะคะ ก่อสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นี่สวยไหม นี่สวยมีร่มเต็มเลย
ไปเอาเท้าไป ไม่ไหวแล้ว
เออ โอ้โหสวยมาก นู่นน้ำตก น้ำตกเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้เป็นศาลา โอ้นู่นอามาแล้วอามาแล้ว อามาแล้วไปมามัมน้ำ เอ สวยไหมหนูชอบใช่ไหม สวยมาก หืม สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวยายจะ พาเดินออกไปข้างหน้าตรงนี้ นู่นตรงนู้นอาหลาน <laughs> แก้ร้อน เนินสวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายข้างหน้าแล้วก็จะ แล้วก็จะจบคลิป เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันโบ ท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ยปวดหัว ยายขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอบ เอ่อ จบคลิปที่สวยๆนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้ได้บุญ อิ่มเต็มๆเลย สวัสดีค่ะ